สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาชมไม้มงคลอีกสัก ต้นหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นกวักมรกตสีดำนะครับ ใบเขาจะสีดำนะครับ ที่เราคุ้นเคยกันนะครับเพื่อนๆก็คือ เจ้ากวักมรกตสีเขียวๆที่ต้นโตๆแบบนี้นะครับ เพื่อนๆน่าจะ คุ้นชินมากๆนะครับ เนี่ยนะฮะ แต่จริงๆเขามีหลายอย่างนะครับ อาจจะเป็นสีเขียวแล้วก็ด่าง หรือว่า เป็นด่างต่างๆนะครับ อันนั้นก็จะราคาสูงขึ้นมานิดนึงนะฮะ แล้วก็ยังมีกวักมรกตที่เป็นสีดำหรือไม่ก็เป็นสีดำด่างชมพูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ต้นนี้เป็นต้นใหญ่ที่ผมไว้อยู่ใต้ร่มไม้นะครับ วันนี้หยิบออกมาถ่ายให้เพื่อนๆชมนิดนึงนะครับ ว่าต้นเขาใหญ่นะครับ กว้างนะ นี่ทรงพุ่มเป็นเมตรนะครับ อันนี้ ไม่ได้แยกนะครับ แค่ ก็เป็นไม้มงคลที่เขาเชื่อว่าถ้าเกิด มีอยู่ในบ้านเนี่ยจะ นำสิ่งมงคลมาให้ในบ้านนะครับ ก็เป็นกวักมรกตนะฮะ เหมือนกับนางกวักอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ที่เราเชื่อกันในความเชื่อของคน เราต่างๆเนี่ยนะครับ คือเขาขยายพันธุ์ง่ายนะครับเพื่อน แค่เอาใบเนี่ยมาปักปักปักหรือไม่ก็ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนนะครับ เนี่ยนะฮะที่ผมเคยทำ ของต้น สีเขียวไว้นะครับ เนี่ยนะครับ บางทีผมก็เอาใบนะครับ มาปัก หรือไม่ก็เอามาเป็นท่อน ใหญ่อย่างอันเนี้ยนะฮะก็เป็นท่อนเห็นไหมฮะ ก็ได้หมดนะครับ ทิ้งไว้นะครับ นานๆไปเห็นไหมฮะเขาจะงอก ออกมาเนี่ย แล้วก็จะเป็นหัวใหญ่เนี่ยนะฮะ บางคนก็นำต้นเล็กพวกเนี้ย แล้วก็ยกตรงกลมๆ ตรงหัวเนี่ยนะครับ ขึ้นมาโชว์รากนะครับ ก็สวยไปอีกแบบนะครับเพื่อนๆ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้แยกนะครับ ปักไว้นานแล้วเขาก็เริ่มเป็นต้นใหญ่พอสมควรแล้วนะครับ ทีนี้วันก่อนผม ก็ไปขอใบจากเพื่อนมานะครับ ที่เป็นกวักมรกตสีดำนะครับ แล้วก็มาทำวิธีการเดียวกันกับสีเขียวนะครับ ก็คือเนี่ยได้เจ้าต้นเล็กเปียกเนี่ยมานะครับ ต้นนี้ก็กำลังจะงอกใบอ่อน เขาจะออกมาเป็นสีเขียวก่อนนะครับ เพื่อนๆเนี่ยนะฮะ หลังจากนั้นก็จะค่อยๆเข้มขึ้นเรื่อยๆจนเป็นสีดำนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูจากต้นนี้ก็แล้วกันนะครับ ต้นนี้จะเป็นแม่แบบได้ดีนะครับ เนี่ยเริ่มจากเอาใบมาปักนะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะกลายเป็นต้นใหม่นะครับ จากต้นใหม่เขาก็จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ แล้วพอวันหนึ่ง เขาแข็งแรงพอนะครับ เนี่ยนะ เขาก็จะค่อยๆมีต้นอีกต้นหนึ่งเพิ่มขึ้นมาข้างๆเขาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ตอนออกมาใหม่ๆเห็นไหมฮะก็จะเป็นประมาณสี เขียวๆปนเหลืองนะครับ แล้วก็ค่อยๆมีลาย ร่างแหสีดำกระจายออกมานะฮะ จนสักพักหนึ่งอะครับ ทั้งหมดทั้งใบพวกนี้ก็จะกลับเป็นสีดำสนิทเหมือนกับ พันธุ์ของเขาอะนะครับ กลายเป็นกวักมรกตสีดำนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่ายังเรียกกวักมรกตได้อยู่หรือเปล่านะครับ เพราะคำว่ามรกตเนี่ยมันคือเขียวนะครับ หรือว่าอาจจะเรียกกวักนิลหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ผมผมไม่ทราบยังไม่ได้ดูข้อมูลนะครับ เพียงแต่ว่ามาถ่ายให้เพื่อนดูนะครับว่า มันมีกวักมรกตที่เป็นสีดำด้วยนะครับ แล้วก็สีดำเนี่ยก็สวยไปอีกแบบนะครับ ก็ประดับบ้านได้นะครับ ปลูกต้นไม้ไว้เยอะๆนะครับเพื่อนๆช่วยๆกันนะครับ เพิ่มออกซิเจนนะฮะ ดูดคาร์บอนเข้าไปนะฮะ แล้วก็มีความสุขด้วยนะครับ นี่นะฮะ ลักษณะใบเขาก็จะแข็งๆตั้งขึ้นเหมือนประมาณสัก เฉียง สี่สิบห้า องศาแบบนี้นะครับ พอเขาใหญ่เขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ต้องรอเป็นปีๆนะครับ กว่าจะได้ลักษณะนี้นะครับ อีกนานเลยแหละ ไม่ได้ใช้เวลาแค่ไม่กี่เดือนนะครับ ผมว่าคงต้องรอเป็นปีๆนะครับ แต่เราปลูกเข้าไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวพอเขาโตกว่านี้ผมก็ย้ายกระถางนะ แล้วก็ให้เขา มีเนื้อที่ให้รากขยาย มีเนื้อที่ในการ ได้มีอาหารเพิ่ม แล้วก็จะได้มีต้นที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้ววันหนึ่งเขาก็จะเป็นทรงพุ่มใหญ่กว้างเป็นเม็ดๆแบบต้นเขียวต้นนี้นะครับ ดูเขาพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ สนุกดีนะครับ มีความสุขกับต้นไม้นะครับทุกคน โอเคครับ วันนี้สั้นๆง่ายๆนะครับ กับ กวักมรกตสีดำนะฮะ ขอเรียกแบบนี้ไปก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็บอกมานะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ